ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกก็จะมาพูดต่อนะคะ จาก EP ที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วนะคะนั่นก็คือคลิปที่479นะคะมาพูดกันต่อนะคะหลังจากที่คุณนกนะคะใช้ชีวิตอยู่กับอดีตสามีเป็นเวลาถึง13ปีนะคะ จากผู้หญิงที่มีความมั่นใจเนาะ จากผู้หญิงที่มีงานทำจากผู้หญิงที่ มี เงินเก็บ มีทอง ใส่นะคะประดับตัวเองนะคะ เงินทองก็หาด้วยตัวเองนะคะตลอด13ปีเต็มที่อยู่กับอดีตสามีนะคะช่วงที่ทำงานนะคะไม่เคย ได้ รับเงินช่วยเหลือ จาก อดีตสามีเลยนะคะ แต่คุณนกก็ไม่เคยขอเขาด้วยเพราะคุณนกถือว่า คุณนก มีงานทำนะคะแล้วก็มี รายได้ดูแลตัวเองได้นะคะ จนกระทั่งสุดท้ายคุณนก มีน้องนะคะมีลูกชายนะคะ คุณนกต้องออกมาดูแลลูกชายนี่คือ ชีวิตที่ทำให้คุณนกต้องพบกับความยากลำบากนะคะเพราะว่าอดีตสามีนะคะเป็นถึงข้าราชการนายทหารนะคะแต่ เขา ไม่หยิบยื่นเงินทองให้จนคุณนกต้อง ขอเขานะ แบมือขอเขานะคะเพราะว่าเงินทองที่เก็บไว้มันหมดแล้วนะคะ หมดไปเพราะว่า อดีตสามีนะคะก็ขโมยไปนะคะขโมยไป ที่ขโมยก็ขโมยไปนะขโมยไปขาย ขโมยไปจำนำและบางส่วนคุณนกก็ ให้เขาด้วยความเต็มใจเพราะว่าเงินเราขาดมือเลยใช่ไหมคะ ทุกท่านที่ติดตามคุณนกจะรู้ว่า อดีตสามีนะคะเป็นคนที่ เล่นการพนันเก่งนะก็ติดผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็ มันเป็นสันดานของเขาที่เราไม่สามารถที่จะแก้ได้นะคะจนสุดท้าย เงินทองนะคะ ที่เก็บไว้หมดนะคะมัน คุณนกต้องทนอยู่กับความยากลำบากจนผลสุดท้ายก็ตัดสินใจหย่าร้างกับเขานะคะเพราะว่าเขามีผู้หญิงนะคะ มีผู้หญิงตลอดเวลามีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตของเขาเรื่อยๆนะคะคือมีคนนี้แล้วเลิกกับคนนี้แล้วก็มีมาใหม่นะคะ จนเรารับสภาพไม่ได้นะคะรับแรงกดดันไม่ได้นะคะ ก็เลยขอหย่าและเราก็ตัดสินใจแล้วคุณพ่อก็มารับนะคะคุณพ่อ ก็มาช่วยขนของนะและวินาทีสุดท้าย คุณนกก็หลั่งน้ำตานะคะเพราะว่าใช้ชีวิตคู่กับอดีตสามีมา13ปีนะคะความรักความผูกพันมันย่อมมีอยู่แล้วนะคะ ยอมรับว่าเสียน้ำตานะคะ เพราะเรารับรู้ว่า เรา ก้าวเท้าออกจากบ้านพักเลยใช่ไหมคะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะหวนกลับคืนมาเพราะอย่าง แรกเราก็หย่าแล้วใช่ไหมคะ แล้วในที่สุดก็กลับมา อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังจากนั้นก็ทำให้คุณนกคิดได้นะคะ ทุกท่านนะคะ พลัง FC ของคุณนกนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ ก็คุณนกก็จะ ฝากข้อคิดนะคะ คติเตือนใจนะคะ ว่า ตอนที่คุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่นะคะ ขอให้ตอบแทนนะคะ บุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ให้มากที่สุดนะคะ เพราะอย่าง น้อยและอย่างมากที่สุดนี่ก็คือ เรามีชีวิตอยู่ได้นะคะ เจริญเติบโต ได้เรียนหนังสือ เมื่อเรียนจบแล้วสามารถที่มีงานทำแล้วก็มี ชีวิตครอบครัวอย่างนี้นะคะ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ได้จาก พ่อแม่ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราไม่มีพ่อแม่นะคะ ไม่มีบิดามารดาเราไม่สามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ได้นะคะ เช่นเหมือนคุณนกนะคะ เนาะช่วงที่คุณนก ทำงานนะคะ ใช้ชีวิตอย่างหรูหราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ มีเงินมีทองนะคะ แต่งตัวสวยทำงานอยู่ในห้องแอร์นะคะ คุณนกก็สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ในธนาคาร เก็บเงินนะคะ ซื้อทองนะคะมา ประดับประดาตัวเองนะคะ จนเมื่อมีครอบครัวนะคะ เงินทองที่คุณนกเก็บสะสมไว้นะคะ ก็ล่อยหลอไปกับชีวิตครอบครัว ถูกผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ผู้ชายที่ เราเลิกแล้ว เขาเป็นคนอื่นนะคะ ช่วงที่อยู่ด้วยกัน เขาก็คือ สามีของเรานะคะ แต่ในทันทีที่เลิกกันแล้ว เขาเป็นบุคคลอื่นไปทันทีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะตกระกำลำบากอย่างไร ถึงแม้ว่า เรา จะ ได้รับความทุกข์ทรมานแค่ไหนนะคะ ได้รับความเจ็บช้ำขนาดไหนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่มีวันทิ้งเรานะคะ เช่นอย่างคุณนกนะคะ พอหลังจากที่หย่ากับสามีเสร็จใช่ไหมคะโทรไปหาคุณพ่อ คุณพ่อก็ มารับนะคะ มารับลูกสาวนะคะ มาขนของออกจากบ้านพักนะคะ โทรไปวัน ศุกร์นะคะ คุณนกหย่าเสร็จวันศุกร์โทรไปหาคุณพ่อ คุณพ่อก็มาทันทีเลยนะคะ เอารถมาเลยคือวันจันทร์มารับแล้วพากลับไปยังกำแพงเพชรนะคะ นี่ก็แสดงว่า พ่อแม่ไม่เคยทอดทิ้งลูกนะคะ ยามที่ทุกข์ ลูก ตกทุกข์ได้ยากนะคะ พ่อกับแม่ไม่เคยทอดทิ้งนะคะ คุณแม่อุ้มท้องมาพอคลอดมาคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยประคับประหงมเลี้ยงดูเรานะคะ จนเราเจริญเติบโตได้เรียนหนังสือ จบและมีงานมีการทำนะคะ พอมีเงินมีทอง ได้ใช้ชีวิตสุขสบาย เรากลับไม่เคย ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่เลย นี่คือชีวิตของคุณนกนะคะ คุณนกคิดย้อนหลังเนาะ ยามที่เราสุขสบายมีเงินมีทอง เราไม่เคยจุนเจือครอบครัวเลยนะคะเพราะเราเห็นว่า ครอบครัวคุณพ่อแม่ไม่ลำบากใช่ไหมคะเพราะคุณแม่ก็ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้านะคะ แม่ค้าขายของชำ ขายของอยู่ที่ตลาดใช่ไหมคะส่วนคุณพ่อก็เป็นเจ้าของ รถไถนะคะสามารถที่จะ นำรถไถไปไถที่ได้เงินมานะคะแล้วก็มีสีนะคะ สีข้าวสีถั่วนะคะ ตอนนั้นสมัยนั้นถ้า บุคคลไหนที่ครอบครัวไม่ ค่อยมีฐานะก็ไม่สามารถที่จะซื้อรถไถใหญ่นะคะราคาเฉียดเฉียดล้านนะคะแต่คุณพ่อสามารถทำได้คุณนกเห็นตรงนี้คุณนกก็ คิดว่า ครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รับความลำบาก แต่จริงๆแล้วจะได้รับความลำบากหรือไม่ได้รับความลำบากเราเป็นลูกนะคะ เมื่อเราได้รับชีวิตที่สุขสบายมีเงินมีทองเราต้องจุนเจือให้กับพ่อแม่นะคะนั่นคือ สิ่งที่ถูกต้องที่เราจะต้องตอบแทนนะคะแต่คุณนกไม่ได้ทำสิ่งนั้นเลยนะคะคุณนกกับเอาเงินเอาทองที่ เก็บได้ค่ะ ไปจุนเจือนะคะไปจุนเจือครอบครัวของตัวเองไปจุนเจืออดีตสามีนะคะซึ่งเงินทองของคุณนกก็หมดไปกับเขา หมดไปกับการพนันกับการที่เขาติดผู้หญิงนะคะ หมดไปกับผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบเลยนะคะ ซึ่งคุณนกก็ สร้าง บาปในใจต่อพ่อแม่นะคะ อันนี้นะคุณนกคิดว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรมหรือเปล่านะคะ วิบากกรรมที่ว่ายามเราสุขสบายนะคะ เรามีเงินมีทอง เราก็เก็บทรัพย์สินเอาไว้นะคะเพื่อตัวของเรา เราไม่เคยที่จะ เอาเงินเอาทองที่ เราทำงานนะคะ ช่วงที่เรามีชีวิตสุขสบายเอาไปตอบแทนพ่อแม่นะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ แต่เรากลับเอาเงินเอาทองนี้ไปจุนเจืออดีตสามีซึ่ง ขาดความรับผิดชอบ ผู้ชายที่ ติดหนี้นะคะเล่นการพนันติดผู้หญิงมากชู้หลายเมีย ผู้ชายที่เหมือนกับดึงชีวิตของเราให้ตกต่ำนะคะช่วงที่คุณนกยังไม่มีเขานะคะคุณนกใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนะคะอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แต่พอมีเขาแล้วชีวิตของคุณนกก็ตกต่ำไปทันทีเลยนะคะจากผู้หญิงที่มีความมั่นใจก็กลายเป็นผู้หญิงที่ไม่มีความมั่นใจเป็นผู้หญิงที่เก็บกดนะคะคิดมากนะคะตอนนั้น ช่วงที่ชีวิตของคุณนกเจอวิบากนะคะวิบาก กรรมนะคะเหมือนกับว่า อาจจะเป็นสิ่งที่คุณนกไม่ได้ดูแลพ่อแม่เนาะทำให้วิบากกรรมอันนี้มันตกมาอยู่ที่คุณนกนะคะแล้วก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรนั่นก็คืออดีตสามีนะคะซึ่งเข้ามาทำให้ ชีวิตของเราต้องเป็นแบบนี้นะคะเงินทองที่มีนะคะ ถ้าเราให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ มันก็ยังดีสักกว่าที่เรา เอาเงินเอาทองไปให้กับอดีตสามีนะคะที่ขาดความรับผิดชอบผ่านนะคะคือเขาผ่านเงินผ่านทองจากคุณนกหมดเลยนะคะ คุณนกคิดแล้ว ก็มาคิดได้นะคะช่วงที่กลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ยอมรับว่าเสียใจนะคะ เพราะว่าเงินมัน ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะที่ คุณนกต้องหมดไปนะคะกับอดีตสามีนะคะ มันเหมือนเวรกรรมนะคะทุกท่านเชื่อคุณนกไหมคะว่า เวรกรรมนี้มีจริงนะคะเพราะคุณนกประสบมาแล้วนะคะ เพราะคุณนกไม่ได้ดูแลพ่อแม่นะคะ วิบากกรรมอันนี้มันก็เลยตกมาที่คุณนกนะคะ พอคุณนกมีเงินมีทองคุณนกก็ไม่สามารถที่จะเก็บเงินทองนี้ได้ ก็ต้องถูกสามีผ่านไปนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของคุณนกผ่านไปนะคะ นี่คือวิบากกรรมที่คุณนกละเลยนะคะต่อพ่อแม่นะคะต่อบุปการีนะคะทุกๆท่านนะคะพลัง FT ที่เข้ามาติดตามคุณนกนะคะ ขอให้เชื่อนะคะว่า บาปบุญมีจริงวิบากกรรมมีจริงนะคะฉะนั้นช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดท่านใดนะคะที่ได้มาเจอคลิปนี้ของคุณนกนะคะ EP ที่ 480 นะคะ ถ้าคุณยังมี พ่อแม่มีผู้ปกครองอยู่นะคะก็ขอให้ ตอบแทนท่านนะคะ ถึงท่านจะไม่ได้เรียกร้อง ก็ขอให้ตอบแทนท่านนะคะ ตอบแทนอย่างไรบ้าง เมื่อถึงวันเกิดของเขานะคะ วันเกิดของคุณพ่อคุณแม่ หรือไม่ก็วันสำคัญสำคัญ อย่างเช่นวันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์นะคะวันสงกรานต์นะคะ เมื่อเรากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ หรือเราอยู่กับท่านนะคะก็ซื้อ ของขวัญเล็กๆน้อยให้กับท่านนะคะ เราย่อมรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบอะไร ถ้าคุณแม่ชอบทาน ก๋วยเตี๋ยว ชอบทานขนมหวาน สิ่งของอะไรก็ได้ที่เรารับรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบนะคะ ก็ ซื้อนะคะหรือ มีของขวัญมอบให้กับท่านนะคะ เพื่อให้ท่านได้ภูมิใจในตัวของเรานะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ คุณนก ไม่ได้ทำเลยนะคะ คุณนกผิดพลาดมากเลยนะคะ เป็นลูกที่ละเลยต่อพ่อแม่ แล้วผลกรรมอันนี้นะคะ มันก็เลยตกมาอยู่ที่คุณนกนะคะ ถึงคุณนกจะมีเงินทองมากมายขนาดไหนนะคะ เงินทองก็ต้องหมดไป เพราะเราเป็นลูกที่ ละเลยพ่อแม่ เป็นลูกที่ ทอดทิ้งพ่อแม่นะคะ อันนี้คุณนก กล้า เล่านะคะ กับต่ออดีต ความหลังของคุณนกนะที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนกของคุณนกเองนะคะ คุณนกก็เลยใช้ EP นี้นะคะที่ 480 นะคะ เล่าเหตุการณ์ครั้งในอดีตนะคะ ว่าคุณนกเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง และผลกรรมที่คุณนกได้รับนั้นมันเป็นอะไรนะคะ ซึ่งเป็นวิบากกรรมที่หนักหนาสาหัสเลยนะคะ จากผู้หญิงที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ผู้หญิงที่ดูแล้ว ชีวิตไม่น่าจะตกต่ำแต่ก็ ชีวิตกลับไปตกต่ำนะคะ ทั้งๆที่มีครอบครัวนะคะ อดีตสามีก็เป็นถึงระดับนายทหารนะคะ ชีวิตของคุณนกก็ ตกต่ำนะคะ เพราะว่า เป็นวิบากกรรมนะคะ ที่คุณนกต้องชดใช้นะคะ ที่ละเลยต่อ บิดามารดานะคะ ค่ะ อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะ หลังจากที่มาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้ว คุณพ่อไม่ทอดทิ้งเรานะคะ เราก็กลับมาอาศัยอยู่กับพ่อแม่นะคะ คือ ไปไหนไม่รอดแล้วนะคะ ช่วงชีวิตสุขสบาย ก็ไม่เคยทดแทนตอบแทน อะไรพ่อแม่เลยนะคะ พอชีวิต ตกระกำลำบาก ก็ต้องกลับมาพึ่งพาอาศัยพ่อแม่ นี่คือเรื่องจริงนะคะ คุณไม่ใช่แต่คุณนกนะ คุณนกคิดว่า อีกหลายๆสิบล้านคนนะเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ที่ ไปใช้ชีวิตคู่นะคะ ชีวิตไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ สุดท้ายก็ต้องกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ต้องมาซับน้ำตานะคะ นี่มันเป็นบทเรียนอันใหญ่หลวงของคุณนกเลยนะคะ ฉะนั้นคุณนกมีประสบการณ์นะคะ คุณนกอยากจะ เล่าประสบการณ์นี้นะคะ EP นี้ค่ะ 480 นี้ค่ะ ต่อเพื่อนๆชาว พลัง FC ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะว่า อย่าทำแบบคุณนกนะคะ ถ้า พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ไปเถอะค่ะ เพราะ การที่เราได้ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่เนาะนี่คือจะเป็น ผลบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่มันจะสะท้อนกลับมา ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะทำมาหากิน ขึ้นนะคะ อันนี้คุณนกเชื่อนะคะ การที่เราได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่นี่ มันถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และใหญ่หลวงนะคะ เพราะ พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่นี่คือ พระประจำบ้านเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเรา จะทำบุญนะคะ ไปทำบุญตามวัดตามวา10 วัด10 วานะคะ มันก็ไม่เท่ากับการที่เราทำบุญกับพระที่บ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ คุณนกต้องการให้ คลิปวิดีโอนี้นะคะ EP ที่ 480 นะคะ เป็น แรงนะคะ แรงดลบันดาลใจนะคะ ให้กับพลัง FC ของคุณนกนะคะ ให้ นึกถึงบุญคุณของพ่อแม่นะคะ แล้วก็ ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นะคะ เพราะว่า พ่อแม่ ไม่มีวันทิ้งลูกนะคะ แม้เราจะตกทุกข์ได้ยากขนาดไหน พ่อแม่จะไม่ทอดทิ้งเรานะคะ พ่อแม่ก็ยังจะโอบอุ้มเรานะคะ ยังยินดีต้อนรับเราสู่อ้อมอกของพ่อแม่นะคะ สู่ครอบครัว ที่เราเติบโตมานะ คือพูดง่ายๆก็คือ มาสู่อ้อมกอดนะ ความอบอุ่น ในอ้อมอกของพ่อแม่อีกครั้งนะคะ ซึ่งคุณนกก็ประสบมาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ คุณนกก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าการที่ เมื่อเรามีชีวิตสุขสบายนะคะ เราอย่าเห็นแก่ตัวนะคะ เราต้องนึกถึงคุณพ่อคุณแม่เป็นอันดับแรกนะคะ เราอย่าไปคิดถึงครอบครัวของตัวเองนะคะ ใช่ค่ะ เราอาจจะ คิดถึงครอบครัวของตัวเองนะคะ เพราะเรามีครอบครัวแล้วต้อง สร้างหลักฐานนะคะ ต้องการเป็นปึกแผ่นนะคะ และต้องการให้ครอบครัวของเราสุขสบายสมบูรณ์นะคะ แต่เรา ต้องไม่ลืมนะคะ เบื้องหลังของเรานั่นก็คือพ่อแม่นะคะ เราก็จะต้องทนุบำรุงนะคะ ต้องตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อย่าทำเหมือนคุณนกนะคะ เพราะว่า ชีวิตของเราจะไม่เจริญก้าวหน้านะคะ ชีวิตของเราก็จะตกต่ำนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลพ่อแม่เหมือนเช่นกับคุณนกนะคะ ชีวิตของคุณนกก็เลยได้รับวิบากกรรมนะคะ ก็ต้องพบกับการหย่าร้างนะคะ เงินทองนะคะ สะสมมานะคะ ก็ต้องหมดไปนะคะ ถูกวิบากกรรม ถูกเจ้ากรรมนายเวรนั่นคืออดีตสามีของคุณนกนั่นเองนะ ที่มาล้างผลาญนะคะ จนหมดเนื้อหมดตัวนะคะ สุดท้ายก็ต้อง กลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่นะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกก็ มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าขอให้ ถ้ามีพ่อแม่อยู่ก็ขอให้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะคะ อย่าทำเหมือนคุณนกนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะคะ ใช้คำพูดที่ผิดพลาดหรือ ใช้คำพูดที่วกวนไปนะคะ ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ